วิธีการเข้าสมัครทำงานในประเทศจีนค่ะ วันนี้พี่จะมาแชร์กฎหมายนะคะ แล้วก็ทิปในการหางานในประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็คือให้สำหรับนักเรียนที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเนาะอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเทศจีนเขาจะรับนักเรียนที่จบปริญญาโทแล้วนะคะ ถ้าจบปริญญาตรีเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 2 ปีมาก่อนนะคะ นอกจากว่าเราสามารถหางานใน Free Trade Zone ในเมืองเซี่ยงไฮ้ได้นะคะ เพราะว่าใน Free Trade Zone เนี่ยเขาจะต้องการนักเรียนต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะค่ะสำหรับนักเรียนที่มีเวลาเตรียมตัวนะคะ เราจะต้องเล็งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนะคะ หรือว่า company หรือว่าบริษัทที่เราต้องการจะไปทำงานให้เขานะคะ ดูว่าเขามีตำแหน่งอะไรเปิดบ้าง แล้วในตำแหน่งนะคะ เขาต้องการคนที่มีความสามารถด้านใดบ้างค่ะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมความสามารถนั้นๆไว้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่จะสำคัญและช่วยเราได้มากๆ ก็คือว่าการเขาเรียกว่า networking ค่ะ ก็คือว่าการที่เราจะออกไปรู้จักคนที่ทำงานในบริษัทนั้นๆนะคะ หรือว่าอาจารย์ที่มี connection กับบริษัทนั้นๆเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ต้องเป็นภาษาจีนนะคะ อันนี้คือถึงแม้ว่าเราจะเรียนสาขาอะไรก็ตาม ถ้าเราอยากจะทำงานในประเทศจีนนะคะ เราจะต้องมีความสามารถทางภาษาจีนที่แน่นมากๆนะคะ HSK 4 ไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องมีการสื่อสารเป็นนะคะ อ่านเป็น แล้วเหมือนกับว่าเราต้องคิดเลยว่าทำยังไงให้เราดูเหมือนว่าเรามีความสามารถทางภาษาจีนเหมือนคนจีนเลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็คืออย่าท้อนะคะ ต้องสู้ๆค่ะ เราต้องแบบสมัครไปเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลากับมันเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนนะคะ ที่สมัครไปแล้วเหมือนกับว่าโดนปฏิเสธมา แล้วเราก็แบบเหมือนกับ give up เลยก็คือว่าไม่สมัครต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้ว่าจะโดนปฏิเสธนะคะ เราก็ต้องสู้ๆแล้วก็สมัครเรื่อยๆค่ะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็อย่าลืมกดถ้ามีคำถามอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย